วัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้คิมหันมาส่งมอบรถครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สี่สิบ แรงม้านะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กำลังรับมอบรถกันนะครับ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีชาวอีสานบ้านเฮาครับผม ตามความเชื่อชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง
มือปอดวันงามได้ได้เครื่องข้ามกองคูน มือลำ
ของใหญ่ของเต
มือลำมือรวยเออของใหญ่ของเต เออเจ้าเจ้าทานแม่เท่าละนี่ผู้เป็นเขาเป็นเจ้าจือของท่าน ย่าปู่ย่าตาเด้อปกปักรักษา นาย เดี๋ยวอุดรเออเอออุดรสุพรเพิ่นได้เครื่องข้ามกองคูนเออเพิ่นได้อยู่ดีมีแห้ง บ่อยพ่ออันหานบ่อยพ่านอันหายโทษบ่อยพ่านม่านบ่อยเบียดได้บัด
นี่ครับความเชื่อครับ
อยู่ดีมีแห้ง
ความเชื่อครับ
รวย
ประเพณีอีสานนะครับ อ่า ขนบธรรมเนียมประเพณีอีสานบ้านเรานะครับ อ่า เป็นความเชื่อครับพี่น้องนะครับ
เออย่าปู่ย่าตาปกปักรักษาเด้อคนอยู่เรือนนี่ก็ร่ำ
ให้ ขวัญกำลังใจเจ้าของรถใหม่นะครับแล้วก็
เด้อย่าปู่เอ้ย
เอิ้นขวัญ
ไม่ในป่า
รถใหม่เพิ่นมาอยู่นำนะครับ
ไหล ให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งให้เงินไหลน่องทองไหลมาเงินไหลเข่าเต็มกระเป๋าหล่นไทยคอยเงินลังเข่าโหมพรนั่นตั้งแต่เงินเด้อร่ำรวยร่ำรวย
เป็นความเชื่อครับ เป็นความเชื่อ เออ ร่ำรวย ร่ำรวยครับ
จ้าจ้าเฮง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 อยู่ดีมีแห้งเครื่องขังของคุณโอ้ยเครื่องใหญ่ของโต
นะครับ นะครับ
เอ
เบิ่ง
อก็ได้นั่น
อยู่พาข้าวนี่ อยู่ อยู่พานี่ก็สิมี มีผ้า มีแพร มี
ทางเขียว
ฝ้าย มี
ดู
ดอกดาวเรือง มี
เออหาเงินหาคำมาด้วยเพ่แหละบาทนี้
ผลหมาก ผลไม้ล่ะครับอืม
อยู่ดีมีแห้ง
เฮ็ดดีอยู่เดะครับ เฮ็ดดีอยู่อืม
เออ
ดีอยู่
ผ้าหาเงินหาทองแหล้ว
มาอยู่มุกดาหารแหละบาทนี้
ข้องเจ้าอยู่ตั้งแต่หงหาก็พ่อเออมาแล้วก็ให้
แต่แน่นั่น บอกไม่เห็น
อยู่เย็นเป็นสุขหาเงินหาทองเด้อพระเจ้าพระจอมหาเงินหาทอง
ตอนนี้ก็เจ้าของรถก็รับขวัญรถใหม่ครับ รับขวัญรถใหม่นะครับ โอ้โห วันนี้ สมาชิกเยอะครับ เยอะมากๆครับ เออ มีแต่คนอยากมาเบิ่งนำครับ มาเบิ่งรถจอห์นเดียร์เฮานะครับ รถสีเขียวเฮา สีแปลกๆเหมือนก็ว่า สีบ่คือบ้านคือเมืองเขานะครับ อะไรสิมีบ่พู้นแหล้วนะครับ <laughs> ลางคนถามนะครับ อ่า อ่า ศูนย์บริการก็จักอยู่ไสว่าซั่น เออ อะไรจักสิมีบ่พู้นแหละครับ อ่า ธรรมดาครับผม ลางคนก็ว่าจอห์นเดียร์ขายเมียซื้อน็อตนะครับ เบิ่งเอาครับผมพี่น้องนะครับ อ่า ซึ่งผมบอกเลยครับ ขายมาหลายปีแล้ว บ่ทันได้เห็นผู้ใดขายเมียซื้อน็อตจักคนอยู่ครับผม <laughs> เออ นี่เจ้าของรถใหม่เพิ่นรับรถใหม่ครับ อ่า รับลูกชายหล้าเข้าบ้านแล้วครับบัดทีนี้ เออ มาค้ำมาคูน มาสร้างมาแปลงแล้วครับ อืม มาหาเงินหาคำซอยแล้วครับ เออ อยากอายครับ เจ้าของรถใหม่อยากอาย เมื่อคืนนี่สงสัยนอนบ่หลับแล้วครับผม <laughs> เออ อ่ะ โอเคครับ ส่งมอบรถแล้ว เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำกันนะครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเทสแหน่จักหน่อยครับผม เมื่อกี้บอกลูกค้าคร่าวๆเลยครับว่าต้องทำยังไงครับ อ่า ใบมีดขึ้นครับ ใบมีดขึ้นครับใบมีดขึ้น อ่า ขาหลังขึ้นครับ ดึงขึ้นสุดเลย อ่าลูกค้าซื้อรถใหม่แต่ผานมือสองครับเอออยาก save ต้นทุนครับผานใช้มาปีกว่าเองครับ อ่าใส่เกียร์สามไว้แล้วนะครับให้ลูกค้า ลอง test ครับ แอบเป็นครับดูคลิปคิมหันบ่อยก็เป็นครับเออ นี่ครับมือใหม่ครับรถแทบจะไม่ได้เร่งครับมันไปของมันเองครับ กำลังเยอะมากครับไม่ต้องเร่งเลยครับ ไม่ต้องเลี้ยงคันเร่งไม่ต้องเลี้ยงคลัตช์ยากครับอืม โอ้ชอบชอบชอบ <laughs> เบิ้งร้อยยิ้มก็ถือใจแล้วนะครับเออ ตัวนอกครับตัวนอกเออตัวข้างนอก อ่า ไม่ต้องเร่งเยอะครับ เครื่องยนต์ดิบๆครับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี สามสูบ สองพันเก้าร้อย ซีซี ไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นไดครับมันมีแต่สิไปโลดเด้ครับบ่ได้เร่งเลย
อันนี้ กดขึ้นบ่
อ่า อ่ามันสิมีหลอกของมันอยู่ครับ สีครับสีเบียดสีหน่อยจักหน่อยครับของใหม่อ่า นี่เปิดพัดลมมองนี้นะครับนี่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  อ่าเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับอืม
อ๋อ
เออไว้ถ้าเศร้าโฮมเศร้ามีแห้งครับผมเออ ดีกว่าผมมีอยู่ได้ครับเนาะเออ เออ ก็เรียบร้อยครับส่งมอบ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ครับอ่าก็ลูกค้าทางไกล สั่งขอใช้รถวันนี้อ่าคิมหันจัดให้วันนี้ครับไม่มีปัญหาครับอ่าส่วนเรื่องที่ติดค้างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องค่างวดคิมหันก็ จัดกับคิมหันนี่ฟรีดอกเบี้ยสามเดือนเลยครับ เพราะลูกค้าก็ยื่นธกสนะครับธกสยังไม่อนุมัตินะครับยังรออยู่นะครับ รอตรวจแปลงตรวจอะไรอยู่ก็แต่ลูกค้ารีบใช้รถครับ อ่ามีเท่าไหร่เอามาก่อนครับที่เหลือค้างไว้ได้ครับสามเดือนไม่คิดดอกครับ กว่าจะถึงสามเดือนเนี่ยธกสน่าจะอนุมัติแล้วนะครับลูกค้าก็ ก็ก็ก็น่าจะมาปิดได้ทันนะครับ หรือถ้ายังปิดไม่ทันนะครับมีเท่าไหร่เอามาก่อนครับ หลังจากสามเดือนแล้วก็ทำสัญญากันอ่า โอเคครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถไถจอห์นเดียร์ครับเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้คิมหันแทรกเตอร์ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ